ริมแม่น้ำโขง ที่มีตำนานสะพานแห่งหนึ่ง ว่ากันว่า หากคุณขับรถผ่านในยามดึก อาจไม่ได้ข้ามไปอย่างปลอดภัยเสมอไป เพราะมีใครบางคน กำลังรออยู่กลางสะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคาย กลางวันดูเป็นเพียงสะพานธรรมดา รถสัญจรไปมาอย่างคึกคัก แต่ในยามดึกสงัด โดยเฉพาะเวลาตี 2ถึงตี 3ที่นี่กลับเต็มไปด้วยความวังเวง ราวกับเป็นอีกโลกหนึ่ง คนขับรถบรรทุกและรถโดยสารหลายคนเล่าเรื่องตรงกันว่า ขณะขับรถข้ามสะพาน มักเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดไทยโบราณ ยืนอยู่กลางสะพาน เธอจะยกมือขึ้น กวักช้าๆ ราวกับเชื้อเชิญ บางคนกล้าเล่าว่า หญิงสาวนั้นจะเดินตรงเข้ามาหารถ พร้อมพูดเสียงแผ่วเบา ช่วยด้วย ฉันอยากกลับบ้าน เมื่อคนขับหันกลับไปดูในกระจก ร่างของเธอกลับหายไป เหลือเพียงหมอกขาวบางๆ ลอยคลอเคลียอยู่กลางสะพาน ตำนานที่เล่าขานกันมาคือ หญิงสาวผู้นี้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุพลัดตกสะพานลงแม่น้ำโขงเมื่อหลายสิบปีก่อน กระแสน้ำเชี่ยวได้พัดร่างของเธอหายไป ไม่เคยพบศพอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ เพราะยังกลับบ้านไม่ได้ หลายคนที่เคยเจอถึงกับสาบานว่า ได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอ ลอยมากับลม และได้กลิ่นธูปอ่อนๆ ทั้งที่สะพานกลางน้ำไม่มีใครอยู่ สิ่งที่ทำให้ตำนานนี้น่าขนลุกที่สุดคือ มีคนขับรถโดยสารรายหนึ่ง เล่าว่าเคยจอดเพื่อจะช่วยหญิงสาวที่ยืนกวักอยู่ แต่หลังจากนั้นรถคันนั้นก็หายไปทั้งคัน ไม่เคยมีใครเจออีกเลย จนทุกวันนี้ยังเป็นปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ทุกวันนี้แม้สะพานมิตรภาพไทยลาวจะยังคงสัญจรไปมาได้ปกติ แต่สำหรับใครที่ต้องขับผ่านสะพานในยามตี 2ถึงตี 3บางทีคุณอาจไม่ใช่คนเดียวที่อยู่บนสะพานนั้น เรื่องนี้เป็นเพียงตำนานเล่าขานจากคนในพื้นที่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ